วันนี้มาด้วยแนวทางของมวลมหาประชาชนที่เรามาในวันนี้คืออะไรนะครับ
แจงให้เรียบร้อยที่สุดพี่น้องครับทั้งๆที่บางคนบางหน่วยงานเรารู้ว่าเป็นขี้ข้าของ นะบนเวทีมีน้องชายอีกคนเดี๋ยวค่อยคุณลูกหมีนะครับ ตบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่ง ดังๆ วันนี้ไม่มี
จ่าสมชัย ไปอยู่ตรงโน้น นะนั่งตรงนี้นะโยโยซิ่งกระทรวงมาแล้ว มาที่กระทรวงยุติธรรมเนี่ย ตั้งใจที่จะ มากราบเรียนให้ท่านปลัดกระทรวง และพี่น้องข้าราชการกระทรวงยุติธรรมได้ทราบว่า ที่จริงเราพูดมาห้าเดือนแล้วห้าเดือนกับหนึ่งสัปดาห์แล้ว ไปกระทรวงการคลังไปกระทรวงต่างประเทศไปกระทรวงศึกษาธิการไปธนาคารแห่งประเทศไทย ไม่สามารถจะปล่อยให้ สภาพการเมือง ดำเนินการไปในลักษณะนี้ได้ จำเป็นที่จะต้องรีบที่เราเห็นว่า เราจำเป็น ในประการแรก เราเห็นว่า กระบวนการเลือกตั้ง